ขึ้นไปก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ไปตามอีกรอบหนึ่งก่อน
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ พากันโชคดีพากันตั้งใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ
ขอถ่ายคลิปน้องอรันค่ะ <laughs> นี่นะคะ น้องหมานะอรันเป็นหมาตำรวจนะคะที่มาช่วยตามหาตานะคะ
แต่พี่แชมป์ว่าไอตัวที่ไปตามหาชมพู่เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วเพราะ
เจ้าของ
เจ้าของเกษียณ
เจ้าของเกษียณ
ครูฝึกเกษียณ
อืมมัน
ก็ต้องเกษียณตามไปด้วย
ไม่รู้ชื่ออะไรลืมแล้ว
อันนี้น้องอรันเป็นตัวใหม่นะคะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะกำลังจะขึ้นไปอีกรอบแล้วตอนนี้คือ 15:20 น.นะคะจะขึ้นไปอีกรอบนึง มันก็จะมีทีมที่3นะคะที่ อยู่ในจุดที่มีกลิ่นเหม็นนะคะตอนนี้ก็จะนำกำลังขึ้นไปเสริมอีกนะคะ บ่าย 3:20 แล้วนะคะตอนนี้ ก็จะนำกำลังขึ้นไปเสริมอีก เพื่อที่จะหาตรงจุดกลิ่นเหม็นให้ คลายสงสัยนะคะ
มาเดี๋ยวเจ๊ขอขึ้นอยู่ตรงไหน ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้
ขึ้นไลฟ์
เราทำคลิปอยู่มานี่มา
ไปเถอะ อ๋อเดี๋ยว
รถขวางทางพ่อจะมาเอารถออก
โอเค
มานี่เธอเดินมานี่
โอเคเดี๋ยว แป๊บนึง ให้ถ่ายอะไรก่อนเก็บก่อน
เราจะถ่ายสัก8 นาทีแหละแต่ว่าเธอมาถ่ายรูปได้มะ
เราอยู่ตรงนี้นะ
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตชด.ทุกคนนะคะแล้วก็น้องอรันนะคะ น้องอรันที่เป็นหมาตำรวจนะคะ น่ารักมากเลย
ทำไมทำไป
คนเสื้อดำนี่คือพี่แช่มนะคะพี่แช่มนะคะ
เป็นกำลังใจ
สารวัตรกำนันที่มาช่วยตอน น้องชมพู่หายพี่แช่มน่ารักมากนะคะ ช่วยทุกวิถีทางที่แม่ร้องขอนะคะไม่ว่าจะให้ไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น แม้ว่าจะเหนื่อยจนตัวเปียกนะคะตอนนั้นนะ แม่รู้สึกว่าไม่รู้เลยว่าพี่คนนี้แกเป็นตำรวจหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรนะคะแต่ว่าพอมารู้ทีหลังคือ พี่แช่มคือสารวัตรกำนันนะคะ แม่รู้สึกว่าเวลาที่มีประเด็นอะไรอย่างร่างทรงชี้ว่ามีจุดไหนมีน่าจะเจอหรืออะไรแม่ก็จะมาบอกพี่คนนี้ตลอดเลย แล้วพี่เขาจะไม่เคยแบบว่าเกี่ยงเลยนะคะว่าพี่ขอพักก่อนได้ไหมขอกินข้าวก่อนได้ไหมหรืออะไร นะคะ
มา
ดีมากๆเลยนะคะขอชื่นชมนะคะสำหรับพี่แช่มนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตชด.แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ
เป็นกำลังใจรออยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ
เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดนะคะตามหาคนบนเขา ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะ กู้ภัยด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดี ปินปิน
สิ่งที่ พวกเราทำได้ก็คือ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนเรื่อง กับข้าวน้ำอะไรพวกนี้นะคะทำเท่าที่เราทำได้นะจะไม่ไปเกะกะเป็นภาระอะไรทั้งสิ้นนะคะ
เข้ามาเข้ามาค่ะ น้องน็อตลงมาแล้ว
พี่น็อตขึ้นเขามาเหรอ
ครับผม
เนี่ย
สวัสดีค่ะแม่
ยอดเลย
คิดค่าตัวไหมหนูถ่ายพี่นะ
นิด
ดีค่าตัว
<laughs> น้ำพึ่งสวัสดีค่ะ
คิดค่าตัวไหม
พี่สมบัติสวัสดีค่ะ
จ้าง
คิดค่าตัวเท่าไหร่
นม กันเองข้าวมื้อหนึ่ง
ได้
กันเองโอ้ร้อนมาก
เป่งล่ะ
พี่เป่งไม่รู้อะแม่
ต้นเน็ตสวัสดีค่ะ
ร้อน
ลูกกวาดสวัสดีค่ะ
ร้อนจริง
ผั
ร้อนร้อน
ด
<laughs> น็อตผอมเลยครับบอก
เมื่อวานคุยกันกับเป่งคือกุ้งผัดสตอ
มดส้มสวัสดีค่ะ
นอนร้อนไม่ถอนอยู่
คุณนันทาสวัสดีค่ะ
วันนี้กินอะไรไม่ถอน มีอะไรกินวันนี้
ดีแท็กดีแท็ก <laughs> ข้าวหอมสวัสดีค่ะ
หมูไก่ไข่
หมูไก่ไข่
กะเพรา
หมูไก่ไข่
กะเพรา
ไข่เจียว
กะเพราหมู
แค่นี้
พอแล้ว
อันหน่อไม้ที่นะเอาเจียวในห้างมันจ้างสิ เอาเลยตาม
ต้มหน่อไม้แบบเอาไว้นานเดี๋ยวมันเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวขอเสียงเท้านะ ชุ่มเลย
เอาของข่อยไหมนี่
พี่อ่านสวัสดีค่ะ
ไม่เราเอา
ใส่รองเท้าแตะเนาะ
สระบูน
โน่นนะคะในร่มโน้นก็จะเป็นน้องนัตตี้นะคะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น แม่พองพันธ์สวัสดีค่ะ มาดูต่อจากช่องประถอนขอบคุณค่ะ
อ่ะนัตตี้มาแล้ว
พี่วสันต์สวัสดีค่ะ ปลาหมึกเกาะติดเลย
น้องนัตตี้อมรินทร์นะคะ
ไลฟ์สดเหรอแม่
ไม่แม่ทำคลิปค่ะสวัสดีค่ะ แม่ทำคลิป
โอ้เหนื่อย
ทำไมน้องน็อต ไม่ไลฟ์สดอ๋อเขาทำงานนะคะเขามาทำงานข่าวเด้อ ไลฟ์สดยังไลฟ์สดไม่ได้นะคะเพราะว่ามาทำข่าวนะ
น้องอารันไปอีกแล้ว ได้
พาแต่ สุนัขดมกลิ่นพาแต่เดินลงน้ำอย่างเดียวเลย
บนเขามีร่องมีน้ำด้วยเหรอ
กระเป๋าของใคร โปรยเสน่ห์ไว้แล้ว แต่เป็นลืมของ <laughs> คุณละไมสวัสดีค่ะ
ลืมที่กกอกนี่ร้องเลยนะ ใช่ไหม
ตลอดเลย
ตอนนั้นนี่มีทั้งบินมีทั้งอะไรนะร้องเลยนะ
เยอะเลยแม่ตอนนั้น
สวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ
ยังจะลืมอีกนะ
บินจะเอาใส่กระเป๋าหนึ่ง
รอ
โอ้ลาบแล้ว
ขึ้นไปอีกแล้ว
ลาบแล้ว
ลงมาแล้วขึ้นไปอีกแล้ว งดสวัสดีได้ไหม ได้ <laughs> กินข้าวกินข้าว ไม่สวัสดีแต่ชวนกินข้าวตลอด เดี๋ยวผม <laughs> จะกลับกี่โมงคะเนี่ย เจ๊
ฮะ
จะกลับกี่โมงคะ
ยังไม่รู้เลย สำหรับคลิปนี้ทำมาฝากเท่านี้นะคะ ไม่รู้จะอัปโหลดได้ไหมเพราะว่าแม่ใช้สัญญาณ ทูนะ
แม่สาจะเอรักแม่สานะ
พวกพี่โจ้